โดนแล้วบ่ได้กินแซ่บ แซ่บสมอยาก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องค่ะแซ่บๆ น้ำต้มปลาร้าของเฮาจ้ะพี่น้อง หวดลงไปเลยจ้ะ ข้นๆ เลยนะจ๊ะ โอ้ พี่น้อง จะล้นบ่ อ่ะ เอาลงไปหมดเลย โอ้ย บักพริกเป็นตาเผ็ดจ้ะทุกคน โรยด้วยผักจ้ะ ต้องโรยจั่งซี้ สะระแหน่ ต้นหอม ผักชีหอมจ้ะ มา แซ่บๆ ลงมือจวดได้เลยจ้ะ พี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ น้ำลายไหล ใส่ผักให้หมดเลยจ้ะ โอ้ย เคาะ เคาะลงไปเลย ผักล้นๆ จ้ะ คุเล่ <laughs> ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าใส่จุ้งค่ะพี่น้อง ใส่จุ้งลวก เบิ่งแหน่ โพดโพมะโมมะแตง เบิ่งแหน่ล่ะ หิวข้าวจ้ะพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้กินแซ่บ สะระแหน่สองยอด โอ้ แซ่บสมอยาก คำใหญ่ๆ ย้านดีดตา พี่น้องคะ แซ่บสะใจ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ว่าแมวเหมียวสินำเมนูใดแซ่บๆ มาสู่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า